Yaris The Presenter 2014 ค้นหาคนที่ใช่ ที่จะก้าวไปสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ชายและหญิงของ Toyota Yaris เปิดรับสมัครถึง 30 เมษายนนี้ ทาง www.yaristhepresenter.com
คนที่ใช่อาจเป็นคุณ
ข่าวรั่วคั่วร้อนวันนี้ ขอพาคุณไปดูน้ำจิ้ม แบบหรูๆ ที่งานมหกรรมยานยนต์ Motor Show 2014 ภายใต้แนวคิด Beauty in the Drive หรือยานยนต์สะกดใจ ความสวยงามและสีสันของการออกแบบก่อให้เกิดความชื่นชม ผ่านการเข้าใจ รับรู้ถึงความสมดุล สัดส่วน และแรงดึงดูดของศิลปะการออกแบบ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่สะกดใจ สะกดสายตาผู้คน
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
กับงานแสดงยนตรกรรมที่รวมทุกรูปแบบของความสดกว่าใหม่กว่าและความสวยงามอย่างลงตัว
ในนามของ Lexus บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ Lexus อย่างเป็นทางการ ขอต้อนรับท่านสื่อมวลชนทุกท่านสู่ Lexus Booth เพื่อสัมผัสความสง่างามของยนตรกรรมระดับหรูของ Lexus ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล Motor Show ครั้งที่ 35 สำหรับการจัดแสดงในครั้งนี้เราจัดขึ้นภายใต้แนวคิด L Finish ที่สะท้อนให้เห็นถึงความล้ำสมัยของเทคโนโลยีแห่งอนาคต และความล้ำหน้าในด้านการออกแบบที่เน้นความประณีตพิถีพิถัน เต็มไปด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ประกอบกันจนเกิดเป็นยนตรกรรมชั้นเลิศของ Lexus นำโดย Lexus ES 300h ใหม่ ที่สุดของรถยนต์ซีดานสุดหรูก้าวข้ามทุกความหรูหราที่เคยสัมผัส The Peak of Luxury
Lexus World Class Luxury cordially invites you to experience the intelligent technology, combining leading-edge design to drive all your lifestyle.
และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์ Lexus ทุกรุ่น ที่ซื้อจากผู้แทนจำหน่าย Lexus อย่างเป็นทางการ จะได้รับการประกัน 4 ปี ไม่จำกัดระยะทาง พร้อมรับสิทธิเป็นสมาชิก Lexus Club พร้อมเพิ่มความอุ่นใจในทุกการเดินทางด้วย Lexus Service Corner ทั้ง 10 แห่งทั่วประเทศ และนอกจากคุณจะมาเดินชมดูรถ ซื้อรถหรือเล pretty กันแล้ว อย่าลืมสาวๆ หนุ่มๆ อายุ 18-24 ปีท่านใด มั่นใจเดินเข้ามาสมัครกันเลยกับโครงการ Yaris the Presenter ส่วนวันนี้ข่าวรั่วคั่วร้อนต้องขอลาไปก่อน เพราะว่ารถมันหรูมาก อยากจะไปลองนั่งบ้างจ้ะ
Yaris The Presenter 2014 ค้นหาคนที่ใช่ ที่จะก้าวไปสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ชายและหญิงของ Toyota Yaris เปิดรับสมัครถึง 30 เมษายนนี้ ทาง www.yaristhepresenter.com
คนที่ใช่อาจเป็นคุณ